สวัสดีครับวันนี้ช่อง MUTELU นะครับขอเปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องนะครับ ที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็น พระบูชาและวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นในสมัย สมเด็จโตนะครับศิลปะช่างวังหลวงนะครับพระชุดนี้ถูกขนานนามว่าเป็นพระลิเกนะครับ แต่เป็นลิเกเงินล้านนะครับที่เราเห็นอยู่นี่คือ ศูนย์พระเครื่องของชัยบางไทรนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดทองเนียมนะครับผมมาทำคลิปนี้หลายครั้งนะครับเลยอยากแบ่งปันความรู้เรื่องพระ ประสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงนะครับ อันนี้นะครับเป็นกุมารทองนะครับที่ประดับประดาเพชรพลอยไว้ อย่างสวยสดงดงามเลยนะครับ ไม่น่ากลัวเหมือนอย่างที่เราคิดนะครับ นี่นะครับเป็นพระที่ชัยบางไทร เก็บสะสมไว้นะครับก็สามารถแบ่งปันบูชาได้นะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามา แนะนำกันนะครับว่า ชัยบางไทรกำลังจัดพระเพื่อที่จะออกคลิปให้อยู่นะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นหน้ากากทองคำแท้นะครับ ซึ่งมีหลายคนนะครับเอาไปตรวจสอบว่าเป็นทองคำแท้หรือไม่ แรกๆราคาไม่เท่าไหร่นะครับ หลักพันกลางๆนะครับ ตอนนี้นะครับ บางคนขายกันเป็นหลักแสน แต่ชัยบางไทรยังอยู่หลักหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆอยู่นะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ทางหน้า เริ่มครับ สวัสดีครับพี่ชัย
ครับสวัสดี
พี่ชัยครับหลังจากเปิดกุพระสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงในชุดหน้ากากทองคำมีคนแบ่งปันไปเยอะไหม
พอมีนะพอมีมาเพราะเราเปิดมาก็2-3 ปีแล้วกลุ่มที่เล่นสายประวัติศาสตร์เล่นสายวังเนี่ย
ครับ
ก็แต่ละกลุ่มแต่ละอะไรก็ได้มารวบรวมข้อมูลได้เก็บเป็นประวัติไว้ให้กับ
ครับ
สังคมในวันข้างหน้าได้เรียนรู้กันต่อไปเราก็เป็นแขนงหนึ่งส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือ
พี่ชัยคนที่ซื้อเช่าพระชุดนี้ไปเขาไปแขวนหมด
ใช่เขาก็ยังโชว์ เขา
ครับนี่
โอ้พระชุดนี้ถ้าไปเลี่ยมทองสักบาทหนึ่งนี่โอ้โห
ค
อลังการมาก
ือการออกแบบพระชุดนี้นะครับต้องยอมรับว่าเป็นการออกแบบเพื่อเป็นว่าเป็นทั้งพระเครื่องด้วยเครื่องรางของขลังและเป็นเครื่องประดับด้วย
ใช่แล้วก็เป็นเก่าขวัญ ของคนที่เห็นน่ะพระนี่ไปเลี่ยมทอง1 บาทเปิดหน้าเปิดหลังเนี่ยแล้วออกงานสังคมนี่อลังการมากเลยนะ
พี่ชัยเคยเห็นเหรอ
มี ผมก็ยังเลี่ยมไว้เลยคนอื่นเขาก็เลี่ยมเขาบอกว่างานสังคมมีแต่คนถาม
ว่า
ว่าเอามาได้ยังไงมีที่ไหน
ครับ
เหมือนที่เราไปกฐินเมื่อปีที่แล้วที่ผมไปทำพิพิธภัณฑ์น่ะ
ครับ
คนที่มางานกฐินก็ยังตกใจว่าที่เราเห็นพระประดับเนี่ยเขาไม่เคยเห็นในชีวิตเลย
ครับ
แล้วเพิ่งมาเห็นเนี่ยถึงบอกว่า ของที่อยู่ในแผ่นดินเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วไม่มีแผ่นดินไหนทำได้แบบนี้หรอก
นี่ครับ ครับ
คุณดูเวียงวังดิคุณดูประดับดิ คุณดูวังที่สร้างดิ Amazing Unseen Thailand เนี่ยโอ้โห มันยิ่งใหญ่มากถึงเราจะเป็นประเทศเล็กๆอยู่ในโลกนี้นะแต่มันบอกอะไรได้หลายอย่าง
พี่ชัย ที่เห็นเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างครับพี่ชัยอธิบาย
อันนี้ก็เป็นเนื้อหยกบางคนก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกแต่เรามองว่าเป็นหยกแต่เป็นหยกอ่อนหรือว่าเป็นฟอสหรือเป็นหินชนิดหนึ่ง
คือเขาเรียกให้เป็นมงคลนะครับเพื่อให้คนแขวนรู้สึกดีนะครับ
แต่มันก็สวยงามมากอ่ะ
นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับถ้าใครสนใจไหนนะครับพี่ชัยตอนนี้เปิดแพงไหมหรือหมื่นกลาง
ไม่แพงหรอกหลักหมื่น
ๆหลักหมื่นนะครับ
บางทีก็ไม่ถึงแล้วแต่บางทีถูกใจกันเขาบอกได้บูชาอย่างเนี้ยอย่างวันนี้ให้ชมเนื้อหยกเต็มอิ่มเนื้อหยกหน้ากากทองคำแท้มีที่ไหนเล่าพระเก๊แล้วเอาทองคำแท้มาทำ
ครับผม ครับ ครับ คือถ้าใครบอกหาโรงงานไหนๆนะครับคุณทับโรงงานพักเก๊นะครับแต่คุณใช้ทองคำแท้มาทำแล้วก็ทำเสียงอย่างสดสวยสดงดงามอย่างนี้เลยนะครับ
ทำยาก
ครับผม
กว่าจะหาอุปกรณ์มาประดับบนหินสีหรือว่าเป็นหยกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายและแต่ละชิ้นแต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ที่มาให้ดูเนี่ยมีประมาณ7พิมพ์
7 พิมพ์
7พิมพ์8พิมพ์แต่ละนี่ต้องขอขอบคุณบรรพบุรุษนะเทพเทวดาที่รักษาไว้สวดมนต์ไหว้พระก็อธิษฐานแล้วก็ขอออกคลิปออกขอเผยแพร่
ครับ ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้ไปทั่วโลกเพื่อเราจะได้อวดชาวโลกเขาว่าพุทธศิลป์หัตถศิลป์ที่เราทำไว้ในแผ่นดินเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ย มันยิ่งใหญ่เราไม่ได้ควรจะมาไอ้นั่นกันเอง มาปรามาสกันเองหรือมาล้อเล่นเป็นพระลิเกอะไรพวกนี้แต่ว่ามันก็ ถ้าจะบอกลิเกก็ลิเกจริงอ่ะเหมือนลิเกที่เขาพูดแหละ
ลิเกเงินแสนเงินล้าน
แต่ว่ามัน เป็นออกทะเลไปต่างประเทศไปหมดแล้วแล้วถ้าเกิดต่างชาติเขาไม่เห็นเนี่ย
ครับ
หลุดไปหมดเลยแล้วสุดท้ายลูกหลานก็ไม่ได้ดูอ่ะวันข้างหน้าอดเลย
พี่ชัยเดี๋ยวเราจะส่องดูความชัดเจนความเก่าของ โลหะทองคำ
อย่างเนี้ย
เงินทองคำที่แปะ
ทองคำแท้เนี่ยขึ้นกล้องขยายเนี่ย
ครับ
ด้านหน้า นี่เป็นรูปพระพุทธรูป
ครับ
แล้วตัดทองคำมาทองคำก็หนาพอสมควร
อันนี้หลักพันนะครับทองเฉพาะทองคำแผ่นทองคำอันเนี้ย
ไม่ใช่ทอง ไม่ใช่หลักไม่ใช่ทองคำเปลว
ครับ
สมัยก่อนทองคำในยุคนู้นน่ะจะทองคำบาทละ200 บาทละ100กว่าบาท
ครับ ครับ
ทองคำก็เลยมีเยอะเหมือนสมัยอดีตเนี่ยสมัยที่เราเป็นเด็กอ่ะนาคก็มีเยอะ
ครับ
บ้านเรือนเนี่ยนาคเงินเนี่ยเข็มขัดนาคอ่ะเดี๋ยวนี้เข็มขัดนาคเส้นหนึ่ง200,000กว่าบาท300,000สมัยก่อนเนี่ยคนที่มีฐานะหน่อยนะคาดเข็มขัดนุ่งผ้าถุงไปวัดอ่ะเราก็เห็นเยอะแยะมากมายนี่ทองคำอันนี้เขาเขียนว่าขัวโต เนี่ย
ครับ
ขัวโตแล้วอีกด้านหนึ่งเป็นโต
นี่นะครับเขาจะประดับไว้อย่างสวยงามนะครับ
สวยงามแล้วเป็นแผ่นทองคำแท้ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่ทองเหลือง เนี่ย หัวโตแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น พระปิยะ มหาราชของเรา อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำวาระไหนแต่รู้ว่าของแท้แน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกองค์หนึ่ง
ครับ
บ้างเอามั่งมีสีสุขบ้างก็ได้
ครับผม
เนี่ย
คือจะมีการจารึกคำโครงที่คำอวยพรที่เป็นมงคล
ที่เป็นมงคล ไม่หมดเลยในองค์พระ
ครับ
เราจึงภูมิใจแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ได้เผยแพร่ อันนี้คำว่ามั่ง คำ บนแล้วก็ มั่งแล้วก็ อันนี้มั่งแล้วก็มา
มั่ง ครับ
มั่งมีอันนี้มั่งมั่งมี
มี ครับผม
แล้วก็สี
พี่ชายช้านิดนึงผมจะเดี๋ยวดูที่หน้าตา
มีหน้าตาปุโต
ครับผม
อันนี้เป็นทองคำ
ครับ
แล้วก็ คำว่ามั่ง มี สี สุขคำอวยพร
ครับผม
เนี่ยมีไว้ให้เลยอยู่ในนี้ ยังมีขวดโตแล้วก็ประดับด้วยกระจกล้อมกรอบอันนี้
ด้านหลังเป็นอะไรครับพี่ชัยเนี่ย
ด้านหลังเป็นพระปิยมหาราชของเรา
ครับผม คืออันเนี้ยทันหรือไม่ทันก็แท้นะครับเพราะว่าไม่ทันเนี่ยเขาก็ใช้ เกจิร่วมปลุกเสกเยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ยปลุกเกจิในยุคนั้นน่ะ
ครับ
ในยุค ล่วงจากปู่โตมาแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ยังมียุคอินโดจีนน่ะเยอะแยะเลยมั่ง
ครับเกจิยุคชื่อดังในยุคนั้น
จ่าจงคงอีในยุคนั้นน่ะร่วมสมัยอ่ะ
ครับผม
อันนั้นสำคัญมาก หลวงพ่อกวยนี่ยังเป็นรุ่นน้องเลยรุ่นน้องหลวงพ่อจงเลยแต่ท่านก็ยังปลุกเสกร่วมกันได้
ครับ
อาจจะรุ่นน้องสัก10 ปี20 ปีอะไรพวกนี้
ครับ
ก็ทันกันเพราะว่าพระเกจิในยุคโบราณเนี่ย อายุยืนทั้งนั้นน่ะ
ครับ
90ขึ้นไปทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ก่อนท่านจะละสังขารน่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูมั่งมีสีสุขไปแล้วเรามาดู
ครับ
อันนี้ขัวโต ด้านล่าง
ครับ
อันนี้สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่จะเรียกขัว ขัวคือผู้ที่แก่
ครับ
อันนี้คำว่าโต
ครับ
อันนี้เนี่ยอันนี้เขามีประวัติชัดเจน
ครับ
อันนี้เขาบรรจงทำไว้ในองค์พระเลย เหมือนอาจารย์อะไรที่มีอ่ะเนื้อหยกหน้ากากทองคำแท้เนี่ย
ครับ
เนี่ย
วังอะไรนะ
วังหน้า
โอ้ยอ๋อเขาเขียนคำไว้
เขาเขียนไว้เลย
เขาเขียนไว้เลยนะครับวัง
ใช่แล้ววังหน้าก็มีประวัติมีรูปภาพแต่บังเอิญเจดีย์เนี่ยเขาบอกว่ามันล้มแล้วก็เขาก็เลยรื้อในประวัติเนี่ยเข้า
ครับผม
Google ดูมีหมดเลย
อีกหลายร้อยปีนะครับเจดีย์ยังเหลืออีกองค์หนึ่ง
เพราะว่าเซียนจะมาบอกไม่มีไม่ได้เพราะประวัติชัดเจนหนังสือหามีรูปภาพมีวัง
ครับเพียงแต่คุณไม่ศึกษากันเองนะครับ
ไม่ศึกษาแล้วยังมาปรามาสนี่ดิมันไม่ดีไม่ศึกษาก็ไม่ต้องพูดก็ได้ เนี่ยวังหน้าเขียนว่าหน้าไว้เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ละองค์บางองค์เนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดเพราะเก็บไว้เป็น
พิพิธภัณฑ์มะเข้าพิพิธภัณฑ์บ้างแล้วก็เป็นที่ระลึกบ้าง
ใช่ เก็บไว้เป็นที่ระลึกส่วนตัวเพราะว่าอย่างวังหน้าเนี่ยประวัติชัดเจนเราก็ขอเก็บไว้ถ้ามีเกินหนึ่งองค์ก็แบ่งไป
ครับ ครับ
อย่างเนื้อว่านเนี่ยเสียดายหมดไปแล้วเขียนบางองค์เขียนวังหน้าผมก็ไม่ได้เก็บไว้สักองค์นึง
อ่ะ
แต่หยกเนี่ยจะเก็บไว้
คือเนื้อว่านแบ่งไปหมดเหรอ
บางคือชุดหนึ่งเนี่ยมีจารึกแค่องค์สององค์นะ จารึกไว้
คำว่าวางหน้า
แล้วจารึกไว้ไม่แต่ละคำไม่เหมือนกันนะอย่างเนี้ย
ครับ
วังหน้าเมื่อกี้นี่เราให้ดูมั่งมีสีสุข
ครับ
แล้วให้ดูขัวโตแล้วก็มีเนี่ยมีองค์หนึ่งก็มอบผู้มีบุญ
ครับ
นั้นเขาคนที่มีบุญที่จะได้ไปเนี่ย แล้วเนี่ยมอบ เนี่ยมอม้า มอม้ามอบ แล้วก็มีคำ มอบแล้วก็มีคำข้างล่างมอบผู้มีบุญ เนี่ยนี่คำว่ามี
ครับมอบผู้มีบุญนะครับเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
บุญอยู่ข้างล่าง
ครับ
เนี่ยวันนั้นแต่ละบางองค์เขาก็ไม่ได้จารึกคำเป็นภาษาไทยไว้ อันนี้เขาไอ้นี่ไว้ให้เลย เนี่ยคำว่าบุญเนี่ย บางคนเขาขอบูชาไปแล้วเขาเอาคำที่มีคำอวยพรไว้ในองค์พระ
ครับ
เพราะนั้นเราได้พระนี่ไปบูชาเนี่ยแล้วด้านล่างเป็นครุฑ ได้บูชาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปพร้อมมันทีเดียวเลยเพราะ
คือเขาออกแบบไว้ครอบคลุมหมด
คุมหมดเลยเพราะนั้น
ครับซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะครับว่า
คนโบราณเนี่ยเขามีปัญญามีปฏิภาณหรือมองทางไกลเนี่ยมองกันไกลว่าให้ครบหมดเลย
ครับไว้ในองค์พระ
ไว้ในองค์พระอย่างเนี้ยเราบูชาองค์นึงเราก็ได้ชาติศาสนาพระกษัตริย์ พร้อมกันไปหมดเลยอยู่ในคอเรานั่นเราได้ระลึกถึงอ่ะ
ครับผม
บุญคุณของคนที่ทำไว้ให้อ่ะ
ไอ้เม็ดขาวๆนี้เขาเรียกหินโมลาป่ะ
ก็บางคนก็เรียกหินโมลาบางคนก็เรียกหินน้ำไหลบางคนก็เรียกพระธาตุแล้วแต่คนที่ได้ศึกษาหาความรู้มา
ครับ ครับ ครับแต่ละกลุ่มก้อนเรียกไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้แต่ ใช่บางท่านก็บอกหินน้ำไหลบางท่านก็บอกพระธาตุบางท่านก็หินโมลา
ครับ ครับ
อะไรก็ไม่รู้ละแต่รู้ว่ามันเป็นมงคล
เขาคือถ้าเราพิจารณาหินแต่ละก้อนหรืออะไรก็นะ ความหมายนี้เป็นมงคลหมด
เป็นมงคลหมดเลยมีข้างล่างเป็นรูปครุฑ
ครับ
เนี่ย เราบูชาทีเดียวอ่ะ
ครับได้ครบเครื่อง
คุ้มครองหมดเลย
ครับ
เหมือนชาติศาสนากษัตริย์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ที่เรา
ครับ
นั้นเรา ก็ภูมิใจอ่ะที่เราจะเป็นประเทศเล็กๆที่แล้วเราได้เกิดมาอยู่ในนี้
ครับผม
ใน ร่มพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้ยันอันนี้เป็นปกโพ อันนี้ก็ไม่มีคำอวยพรอะไร ส่วนมากอ่ะชุดหนึ่งจะมีแค่องค์สององค์เองคำอวยพรอ่ะ อันนี้เป็นทั้งบนเป็นปกโพ
ครับ
ปกโพก็ส่วนมากก็จะเป็น7ใบ
ครับ
7ใบก็หมายถึงพุทธเจ้าตอนที่ท่านประสูติและเดินได้7ก้าวก็เหมือนท่านประกาศพระศาสนาไปได้
มีโพ 7 โพ8โพ9นะครับแล้วแต่
ไอ้โปรเจกต์นี้เขาจะให้ความหมายไปที่พุทธเจ้าตอนที่ท่านประสูติ
ครับผม
เดินได้7ก้าวแล้วก็ท่านก็ ประกาศพระศาสนาไปได้7ทวีป
ครับผม
เพราะนั้นมันจึงมีที่มาที่ไปเขาถึงทำไว้ให้
ครับผม
ถ้า9ใบก็อาจจะเหมือนเสด็จพ่อร9ของเรา
ครับ
อันนี้ก็เนี่ยรอยแผ่นทองที่โดนตัดเราจะเห็นรอยทองคำที่โดนตัดแล้วมาบรรจงไว้ในองค์พระครอบไว้ เหมือนเหรียญเกจิอ่ะ ที่หน้ากากทองคำอ่ะอันนั้นก็เป็นทองคำค่อนข้างหนา ที่บรรจงทำไว้แล้วทองคำเนี่ยค่อนข้างจะ ทองคำนิ่มเหมือนจะทองคำ90
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่างั้นขึ้นรูปยาก
ครับ
มันแข็งกระด้างอันนี้ก็เป็นทองคำนิ่ม ทองคำมาเกินมาตรฐานน่ะ
ครับ
ด้านหลังนี่ก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินเราห้าพระองค์อยู่ด้านหลัง
ครับ
เนี่ยครบเลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราได้บูชาทีเดียวขึ้นคอ
ครับ
นี่บางองค์ผมก็เก็บไว้เป็นส่วนตัวเพื่อจะเอาไว้เลี่ยมไว้เวลาเราออกงานสังคมเราก็ได้โชว์บ้างว่า เอ้ยพระนี่เป็นพระแท้
ถ้าเลี่ยมไปในสนามนะครับต้องมีคนถามแน่นอน
ใช่ อันนี้อีกองค์หนึ่งอันนี้เขียนอันนี้ก็เป็นรูปสแตมป์อยู่ข้างหลัง
ครับผม
รูปสแตมป์พ
อาจจะไม่ทันนะครับก็ไม่ทันก็เล่นได้นะครับ
ระเป็นรูปสแตมป์โสรสเหมือนกับเป็นต้นแบบที่ทำสแตมป์ในยุคหลังๆ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีเขียนไว้แล้วพระปิยมหาราชเราก็ดูยังหนุ่มเล็กอยู่ในรูปแบบสแตมป์
ครับ
เราก็ภูมิใจมานำเสนอ
นี่นะครับ
ให้กับ เนี่ยแล้วก็มีวังหลัง
ครับเขียนด้วยเหรอ
อันนี้วังหน้าแล้วก็วังหลัง
เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่เขาเขียนที่มาที่ไปไว้ไม่ต้องมาถกเถียงกันเลย
แต่มีเป็นบางองค์เท่านั้นนะครับที่เขียน
ใช่อันนี้ก็บางองค์ขอไว้ อย่างวังหน้าวังหลังขอไว้อย่างละชิ้น
ครับ
เอาไว้เป็นประวัติไว้วันข้างหน้าเผื่อผมทำพิพิธภัณฑ์แล้วก็ใส่ตู้ไว้ให้เขาดูกันวันข้างหน้าก็จะได้รู้มาที่มีที่ไป ที่มีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่แต่ในหนังสืออย่างเดียวก็ยังมีรูปภาพยังมีภาพให้อยู่
นี่นะครับพี่ชัยช้านิดหนึ่งครับนี่นะครับ
เนี่ย วังหน้าวังหลังสมัยก่อน
เขียนไว้ เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเป็นพระปลอมนี้ทำไมเขาต้องเขียนไว้ด้วย
ก็ เชื้อเจ้าบุตรธิดาท่านอยู่วังหน้าวังหลังก็สามัคคีกันทำงานในยุครัชกาลที่3ที่4ที่5ไล่ลงมาเขาก็จับกลุ่มกันแม้แต่ช่าง10หมู่
ครับ ครับ
เขาก็ทำงานเขาก็ร่วมกันมา
ครับ
ช่างสิบหมู่มีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามาแล้ว
ครับผม
เมื่อกรุงศรีอยุธยาย้ายมากรุงเทพช่างตระกูลต่างๆก็ย้ายตามมาสร้างเวียงวังก็มีปนมา
ครับ ครับ
เป็นข้าราชการเป็นข้าบริพารอยู่ในวังก็ต้องทำงานอ่ะ อันนี้มีแท้ทอน 100%
ครับ
1000% เลยไม่ใช่แบบไม่มีมีหมดเลยเพียงแต่วาระแต่ละวาระเนี่ย สร้างอะไรบ้างพิธีอะไรบ้างเราไม่ทราบในนั้นอาจจะเขียนเป็น
ครับ
กิจจานุเบกษาไว้ก็ได้เราก็ไม่ทราบวันหนึ่งอาจจะหาเจอก็ได้ แต่นี่เราได้ครอบครองก็มาเผยแพร่เอามา เผยแพร่กิตติคุณน่ะ
ครับ
ว่าของในแผ่นดินหัตถศิลป์พุทธศิลป์เรามีอะไรมากมายให้ได้โชว์ต่างชาติโชว์คนไทยด้วยกันเองแล้วก็แบ่งปันออกไปอ่ะก็พอนะคลิปนี้
ครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เสียงสังมหามงคล
ก็ใครจะเข้ามาชมก็เข้ามาที่เนี่ยชัยบางไทรเนี่ยพระบ้านเนี่ย
ก็
เบอร์โทรเนี่ย แผนภาพไปที่เบอร์โทรให้เขาหน่อยเผื่อ
เห็นแล้วครับเบอร์โทรเนี่ยนะครับ
เขาจะได้เข้ามาได้เราก็ภูมิใจนะ ถึงแม้จะเป็นเสี้ยวหนึ่งของสังคมเราก็ได้เผยแพร่ได้กลุ่มสายประวัติศาสตร์เราเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยก็ได้อนุโมทนาบุญนะได้เผยแพร่เกียรติประวัติ
ครับ
พระของเราให้ชาวโลกได้รู้กันค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างคลิปของเราที่ทำไป องค์กรนู้นองค์กรนี้หมู่นู้นหมู่นี้ทำไปเนี่ยเผยแพร่ไปเรื่อยๆอีก3 ปี 5 ปีเนี่ย
ก็เป็นที่รู้จัก
พระสายเนี้ยจะเป็นที่รู้จักแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ไม่ใช่อยู่แค่นี้
ครับ
สาธุ
โอเคครับ
ครับ